สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องยางพาราพารวยเกษตรบ้านๆนะครับ หลังจากคนน้ำกรดแล้วนะครับ ก็เลยมาเปิดน้ำให้ยางน้อยนะครับ สวนนี้ก็เคยถ่ายคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการปลูกยางว่ามันผิดพลาดนะครับ ที่ว่าผมเอายางมาแซมหลังจากประมาณเลย 2 ปี 3 ปีไปแล้วจั่งมาแซมนะ มันก็เลยมีต้นน้อยต้นใหญ่เนาะ คลิปนั้นผมก็เคยลงไปแล้วนะครับ เบิ่งนี่แหละครับว่ามันต้นน้อยต้นใหญ่บ่ส่ำกันเนาะ ก็ละผม <coughs> ช่วงนี้ก็มาเปิดน้ำให้ยางซุมื้อซุมื้อครับ หลังจากหยอดน้ำกรดแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็กำลังถอดยอดอ่อนนะครับ ถอดยอดอ่อน ถอดยอดอ่อนไปเรื่อยๆนะครับ ก็เห็นแล้วก็ชื่นใจครับพี่น้อง เห็นแล้วก็ชื่นใจอยู่ เพราะว่านี่มันก็เป็นคล้ายๆความหวังนะครับ ความหวังในอนาคตของครอบครัวนะครับ สำหรับผมนี่ก็อาจสิบ่หวังมากมายนะครับ เพราะว่าของผมนี่มันก็คิดว่ามันสิอยู่โตแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็สิวางมือสำหรับการที่จะเฮ็ดเกษตรข้างหน้าแล้วนะ แต่ว่าอันที่เฮ็ดไว้นี่ก็คือว่าเฮ็ดไว้ให้ลูกครับ สิเฮ็ดไว้ให้ลูกเนาะ เพราะว่าสำหรับเจ้าของนี่มันก็พออยู่พอกินแล้วนะครับ ก็บ่ได้ร่ำได้รวยนะฮะ เพียงแต่ว่ามันก็เบิดหนี้เบิดสินแล้วก็รู้สึกว่าอยากบ่อยากบืน อยากได้นั่นได้นี่แล้ว เพราะว่าเจ้าของก็พอได้อยู่ได้กินแล้วนะครับ เฮือนซานบ้านซองก็พอได้อยู่แล้ว ต่อไปก็คือสิเฮ็ดให้ลูกให้เต้า ก็ประคองให้เขาเจ้าแบบว่า ยืนอยู่ได้นะครับ ยืนอยู่ได้บ่ลำบากนะฮะ ว่าง่ายคันเขาเจ้ามีครอบมีครัวมาก็ให้เขาเจ้าแบบว่ามีอาชีพกรีดยางไปหน้าไปเลยนะฮะ คันบ่อยากร่ำอยากเรียนก็ได้ ถึงว่าร่ำเรียน อยากไปร่ำไปเรียนมา คันบ่ได้ดีหยังก็กลับมาอยู่บ้านก็ยังมียางเป็นแหล่งรองรับนะครับ เป็นแหล่งรายได้ของลูกนะฮะ แต่ว่าคันเขาเจ้าอยากเรียนก็ปล่อยให้เขาเจ้าเรียนไป แต่ว่าคันไปบ่สุดนะครับ หรือว่าไปสุดแล้วก็บ่มีหยังเกิดขึ้นก็ยังมียางนี่แหละครับรองรับ เมื่อวาน เมื่อวานนี่ไปถ่ายคลิป ยูคานะครับยูคาที่เขาจะปลูกประมาณ 7-8 ปีเนาะ และ ไล่เบิ่งรายได้แล้วนะครับรู้สึกว่าโอ้ย แสดงว่าเจ้าแบบเจ้าของสวนน่ะคือผิดพลาดอยู่นะครับผมว่า ก็ย้อนแบบเฮาบ่ทันรู้เนาะกับไผก็ลองผิดลองถูกกันล่ะครับ แต่ว่าบทสรุปแล้วคือกาลเวลามันสูญเสียไปนะครับ มันก็ย้อนคืนบ่ได้มีแต่สิเริ่มต้นใหม่นะฮะ ก็บ่เป็นหยังครับคันเริ่มต้นใหม่แล้วอายุ ก็บ่ทันหลายปานใดก็สามารถที่สิ ปลูกยางได้นะครับ ถ้าแม่นผมนะครับถ้าแม่นผมลง ยูคานะครับยูคาแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือสิ โอ้ยนี่นะครับ ยางรุ่นนี้นะครับที่ว่าตอนนั้นผมเบิกไปประมาณ8ไร่เนาะ ตอนแรกก็คิดว่าสิปลูกยูคาได้ครับคิดไปคิดมานะ เอาลงยางดีกว่านะครับก็เลยตัดสินใจยางนะครับเพราะว่ามันเป็นคิดว่ามันตอบโจทย์เป็นรายเดือนนั่นนะ ผมก็เลยปลูกยางนะครับนี่ ถ้าแม่นว่าปลูกยูคานี่ป่านนี้ก็คือสิได้ จักปีละ13 14 ปีเนาะก็สิได้บักอยู่ประมาณ3รอบล่ะครับเพราะว่ามันเป็นตอน่ะสิเป็นตอ3จังซี่นะแต่ว่าตอ3เงินตอ3อ่ะก็น่าสิเป็นต้นทุน ในการที่ เอารถจกมาจกฮาก ยูคาเนาะเบิ่งแล้วนะครับ มันสิเป็นลักษณะจังซั่นมากกว่านะแต่ว่า เวลานี่ที่ครับที่มันเสียไปประมาณ14 ปีนี่ ถ้าแม่นยางก็คือใหญ่ใหญ่ส่ำนี่แหละครับก็คือนี่แหละ ยางอายุ14 ปีนะครับ แต่ว่ายูคาน่ะ บัดจกไปก็คือบ่เห็นหยังเลยได้ครับบาดนี้ บ่เห็นหยังเลยนะครับไปนับหนึ่งใหม่สิเฮ็ดหยังก็นับหนึ่งใหม่อีกนะฮะ แต่ว่าต้นยางนี่ก็คือยางจังซี่แหละครับที่เห็นนี่ ที่เห็นนี่ก็คือว่ามันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นแหล่งรายได้ รายเดือนตอบโจทย์ ให้ครอบครัวอยู่บ้านเฮาน่ะ มีรายได้สู่เดือนสู่เดือนนะครับ อันนี้ก็คือยางนะครับยางอายุ14 ปีเนาะเพราะว่าผมปลูกปี53นะครับคัน FC ที่ ฟังแต่เริ่มแรกนะครับก็พอสิ ฟังแล้วก็เห็นแล้วก็ ฮู้ได้นะครับว่ายางรุ่นนี้นะ ผมเคยเฮ็ดคลิปหลายคลิปแล้วก็ บอกหลายๆคลิปแล้วว่าผมปลูกตั้งแต่ปี53นะครับ ตอนสมัยตั้งแต่อยู่กรุงเทพฯ พู้นล่ะครับ ยางนี่มันสิตอบโจทย์ชัดเจนกว่ากันนั่นนะ แต่ว่าคันปลูกยูคานี่โอ้ย นี่สิบักรอบ3รอบ3ก็เอาเงินรอบ3น่ะมาจ้างแมคโครจกอีกนะครับ ปลูกพืชผิดนะครับ ชีวิตนี่มันสิเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนมันก็ขึ้นอยู่กับการเฮาตัดสินใจเนาะ คันที่ตัดสินใจผิดนี่ก็ มันก็เฮ็ดให้ครอบครัวเฮานะครับ ชะงักหรือว่าสิเดินต่อไปนั่นนะ คันเฮาปลูกยางมันก็เฮ็ดให้ครอบครัวเฮามีรายได้ สม่ำเสมอนะครับ สม่ำเสมอตอบโจทย์ สามารถที่ หาเงิน ได้แต่ละปีแต่ละปีก็พอได้ใช้หนี้ใช้สินเว้าง่ายคือ สามารถที่สิแก้ปัญหาในการ ชำระหนี้ให้มันจบได้นะครับ อย่างของผมนี่ก็ ประมาณ 10 ปีครับ 10 ปี 10 ปีนี่ผมสามารถ ชำระหนี้ธ.ก.ส.นะครับ และก็หนี้ เล็กๆน้อยๆที่ยืมข้างนอกเนาะ 10 ปีนี่ผมสามารถที่เคลียร์ให้เป็นศูนย์ได้นะครับ ประมาณ 500,000 นี่แหละครับ เพราะว่าเริ่มต้นแล้วผมก็ บ่มีเงินเนาะบ่มีเงิน ที่ขึ้นมาจากกรุงเทพนะครับก็มีแต่รถนะฮะ มีแต่รถคันหนึ่งกับวุฒิใบปริญญาใบหนึ่งนะครับ ที่เห็นมาทำงานอยู่ประมาณ 10 กว่าปีนะครับอยู่กรุงเทพตั้งอายุตั้งแต่ 20 ปีนะครับ ไปร่ำไปเรียนมา ก็ได้ ใบปริญญานะครับใบหนึ่งใบปวสใบหนึ่งนะครับ แล้วก็รถปิกอัพคันหนึ่งบ่นะครับแต่ว่าเงินเป็นก้อนน่ะผมบ่มีเลยนะฮะ เวลาเฮาสิขึ้นมาอยู่บ้านเฮาก็ต้องใช้เงินนะฮะ ใช้เงินมาเฮ็ดบ้านบาดนี้เฮาก็บ่มีเงินก้อนก็ต้องกู้ธ.ก.ส.ครับ เอาใบนาเขาเริ่มแรกก็ 150,000 300,000 400,000นะครับ 500,000 บาทนี่ อยากได้นั่นอยากได้นี่นำบาทนี่ ต่อเติมบ้านนำ นะครับแต่ว่าผมก็ตอนนั้นผมก็ ปลูกยางไว้อยู่แล้วนะครับมันก็เลย เฮ็ดให้ผมนี่ สามารถที่แบบว่า ประคองครอบครัวไปได้นะครับแล้วก็ เริ่มแรกก็ปลูกมัน เสริมนำนะครับบ่แม่นว่าผมก็มีแต่ยางอย่างเดียวดอกเพราะว่า คันเฉพาะยางอย่างเดียวนะมันก็อาจสิบ่เร็วขนาดนี้นะฮะ ช่วงแรกๆรายได้ของยางมันบ่หลายนะผมก็ต้องปลูกมันเสริมไปนำนะครับ ยางนี่ก็เป็นรายได้รายเดือนนะครับ มันก็เอาไว้ใช้หนี้ธ.ก.ส.จังซี่นะฮะ มันก็เลยแบบว่าซอยๆกันไปนะครับหลายๆทางแน่ แต่ว่าคันมียางหลายนี่ก็ บ่ปลูกมันก็ได้ครับคันบ่เป็นหนี้เป็นสินเนาะแต่ว่าคันเราเป็นหนี้เป็นสินนำนะครับ ก็ หาอย่างอื่นเสริมนำครับ คันเฮาสวนยางเฮาบ่หลายเนาะ แต่ว่าคันเฮาสวนยางเฮามันหลาย มันก็อาจสิตอบโจทย์ แบบว่าเฮ็ดแต่ยางอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าคันสำหรับคนบ่มีหนี้มีสินแต่ว่า มีแต่สวนยางนี่ก็อยู่ได้สบายๆเลยครับ คลิปนี้ก็ อยากมาแชร์เล่าประสบการณ์ในการที่ วางแผนที่ว่าสิปลูกหยังนะครับคันเฮา ปลูกพืชผิดมันก็เฮ็ดให้ครอบครัวเฮานี่ บ่สามารถที่สิหลุดพ้นจากหนี้นะครับ แต่ว่าคันเฮาปลูกพืชที่มันตอบโจทย์ก็คือยางพารานี่ มันก็เฮ็ดให้ครอบครัวเฮาน่ะวิดหนี้วิดสินได้ เว้าง่ายก็คือว่าจบภายใน 10 ปี 15 ปี เว้าง่ายคือมันมีแสงสว่างอะนะครับ แต่ว่าคันเฮาแบบว่าปลูกพืชที่มันบ่ตอบโจทย์นะ 10 ปีก็ผ่านไป 15 ปีก็ผ่านไปนะครับ 20 ปีผ่านไปก็ยังเป็นหนี้อยู่ก็มีเด้ครับ เห็นหลายๆครอบครัวเนาะ เพราะว่าบ่กล้าตัดสินใจในการที่สิแบบว่าลงมือปลูกอะนะครับ ย้านแต่โอ้ย ลงทุนหลายเป็นหนี้ใช้เวลาโดนหยังจั่งซี้ครับ คือว่ามีแต่ตั้งแง่ตลอดนะฮะ โอ้ บ่มัก บ่อยากตื่นดึก บ่ได้หลับได้นอนนะครับ เว้าง่ายๆคือแบบว่าตั้งแง่กับความคิดเจ้าของนะครับ บ่คือเปิดใจ บ่เปิดใจในเรื่องของรายได้นะครับ คนเฮาน่ะ คันแบบว่ามันเห็นรายได้แล้วนะครับ ถึงบ่มัก แต่ว่าเวลามันสถานการณ์คับขันนะฮะ หาหยังก็บ่พ้อแล้ว มันก็ต้องได้เฮ็ดครับ แต่ว่าในเมื่อเฮาเฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้ว มันมีรายได้เกิดขึ้นนี่ และก็หนี้สินเฮาก็เบิดนี่นะครับ มันก็เฮ็ดให้เฮานะครับ มีความชอบโดยปริยาย หรือว่ามีความมักในพืชยางอะไปโดยปริยาย คือผมจั่งซี้ล่ะฮะ เว้าง่ายก็คืออยู่แล้ว เฮ็ดแล้ว ทำแล้ว มันจบนะครับ เคลียร์หนี้เคลียร์สิน มันจบได้นะ แต่ว่าคันเฮ็ดแนวอื่นน่ะ มันก็ยืดเยื้อไปเรื่อยๆนะครับ บ่รู้ว่าสิจบรุ่นเฮาบ่ พวกหนี้สินก็ได้ หรือว่าต้องตกทอดเป็นมรดกให้ลูกให้เต้าบ่นะครับ จั่งซั้นมันก็เป็นภาระให้เขาเจ้านะครับ ฉะนั้นก็สำหรับคนที่อยากวางแผนปลูกนะครับ ก็วางแผนให้ดีๆนะครับ ช่วงนี้ราคาก็กำลังดีอยู่เนาะ ผมน่ะมองวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ตั้งแต่ช่วงราคามันลงๆนะครับ ราคากิโลละหลุด 20 บาทไป ผมก็คิดว่าคนบ่อยากปลูก ราคาเบี้ยยางมันก็ถูกเนาะ เฮาก็ต้องเอาวิกฤตนั้นให้มาเป็นโอกาส ก็คือว่าไปซื้อเบี้ยยางมาปลูกช่วงราคามันลงเนาะ แต่คันช่วงราคามันขึ้นก็คือจั่งซี้แหละครับ ขาขึ้นนี่ ไผก็ปลูก ไผก็ปลูกนะครับ ตอนนี้ปีนี้เขาเจ้าไปมัดจำแล้วนะครับ อยู่บ่อนเขาเจ้าขายเบี้ยยางนะ เฉพาะมัดจำนี่ก็ประมาณ 32 บาทเลยนะครับ คัน ช่วงหน้าปลูกก็น่าสิประมาณ 35 ถึง 40 บาทแหละครับ เพราะว่าตอนนี้ราคายางมันก็ รู้สึกว่าจะพุ่งขึ้นนะครับ ประมาณ 26 27 อาจสิขึ้น 28 29 ก็ได้นะครับ เฮาก็บ่รู้ แต่ว่าคันช่วงราคามันสิสูงน่ะ ส่วนมากมันสิเป็นกระแสเฮ็ดให้ ราคาเบี้ยยางน่ะมันสูงนะฮะ ไผสิปลูกช่วงนี้ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่า คันเฮาปลูกช่วงกระแสยางมันขึ้น ราคาอันใดที่เกี่ยวกับยางมันก็สิขึ้น ไปนำอะนะครับ ฉะนั้นนะครับ กะคันเฮาอยากคิดอยากปลูก บ่ทันปลูกปีนี้ก็ช่วงยางมันลงก็ฟ้าว จับเอาเบี้ยยางมาปลูกไว้นะครับ เพราะว่ามันระยะยาวนะฮะ เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิขึ้นสิลงปีใดนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่ายางนี่มันเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ตอบโจทย์สำหรับ ทุกครอบครัวในทางภาคอีสานเฮานะฮะ คลิปนี้คันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณา เพื่อให้ช่องนะครับ ได้ทำคลิปอื่นๆต่อไปอีกแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ